หญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งเดินขึ้นเครื่องบินด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน แต่กลับถูกแอร์โฮสเตสพูดจาดูถูกต่อหน้า ใครจะคิดว่าเธอไม่ใช่ผู้โดยสารทั่วไป แต่คือลูกสาวของเจ้าของสายการบินที่ทุกคนทำงานให้ เธอจะทำยังไงเมื่อคนที่ดูถูกเธอไม่รู้ว่า กำลังเล่นกับอำนาจที่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ภายในพริบตาเดียว เรื่องราวสุดช็อกนี้จะทำให้คุณมองคำพูดของตัวเองต่างไปตลอดกาล เสียงประกาศในสนามบินดังแผ่วเบา กลิ่นกาแฟคลุ้งจากร้านข้างเกต ผู้โดยสารหญิงคนหนึ่งเดินเข้ามา แต่งตัวเรียบง่ายเสื้อยืดกางเกงยีน แต่ดวงตาเธอดูมั่นใจและสงบ แอร์โฮสเตสสาวหันมามอง รอยยิ้มจางๆบนใบหน้าแฝงความดูถูก ที่นั่งชั้นธุรกิจนะคะไม่ใช่โซนทั่วไป น้ำเสียงเย็นเฉียบเหมือนมีคมมีดซ่อนอยู่ หญิงสาวเงียบไม่ตอบ เพียงยื่น boarding pass ส่งให้ ปลายนิ้วของแอร์โฮสเตสชะงัก ชื่อบนตั๋วทำให้เธอขมวดคิ้ว เธอกวาดตามองอีกครั้ง คิดในใจว่าคงใช้ของคนอื่น ขอเช็คอีกทีนะคะ เธอพูดพลางหันหลังเดินไปยังเคาน์เตอร์ รอบข้างเริ่มเงียบลง เสียงล้อกระเป๋ากลิ้งผ่านพื้นสะท้อนก้อง หญิงสาวยังยืนอยู่ที่เดิม แสงไฟเหนือหัวส่องลงกระทบใบหน้าเธอพอดี พนักงานคนอื่นเริ่มซุบซิบ มองสลับระหว่างเธอกับแอร์โฮสเตส ลูกเจ้าของใช่หรือเปล่า เสียงหนึ่งกระซิบเบาๆ แต่ยังไม่มีใครกล้าเอ่ยออกมาตรงๆ แอร์โฮสเตสกลับมาพร้อมสีหน้าที่เปลี่ยนไป มือเธอสั่นนิดๆเมื่อคืน boarding pass คืนให้ ขออภัยค่ะคุณผู้โดยสาร หญิงสาวเพียงยิ้มบางๆดวงตาเย็นเฉียบ แต่ก่อนที่เธอจะก้าวขึ้นเครื่อง เสียงของกัปตันที่เดินตามมาดังขึ้น หนูมาที่นี่เองหรือคุณพ่อหาตั้งนาน สายตาทุกคู่ในเกตหันมาพร้อมกัน แอร์โฮสเตสยืนนิ่งรอยยิ้มแข็งค้างบนใบหน้า หัวใจเต้นแรงราวกับเสียงเครื่องยนต์เครื่องบิน เธอหันไปมองกัปตันที่เดินเข้ามาใกล้ ชายวัยกลางคนในชุดเครื่องแบบเต็มยศ ตราสัญลักษณ์สายการบินส่องประกายบนหน้าอก หญิงสาวหันมายิ้มให้ คุณพ่อหนูมาทันใช่ไหมคะ น้ำเสียงอ่อนโยนแต่ทุกคำเหมือนคมมีดเฉือนใจคนฟัง แอร์โฮสเตสหน้าเริ่มซีด มือที่ถือแฟ้มสั่นจนเอกสารหล่น เสียงกระดาษตกกระจายไปทั่วพื้น พนักงานคนอื่นรีบก้มลงเก็บแต่ไม่มีใครกล้าเงยหน้า บรรยากาศในเกตนิ่งเงียบ ได้ยินเพียงเสียงประกาศเที่ยวบินที่ลอยมาเบาๆ หญิงสาวมองรอบตัวดวงตาเรียบเฉย ก่อนจะหันกลับมามองแอร์โฮสเตสคนนั้นอีกครั้ง เมื่อกี้เธอบอกว่าอะไรนะคะ น้ำเสียงนิ่งแต่แฝงแรงกดดันจนรู้สึกหนาวสั่น แอร์โฮสเตสรีบก้มหน้า ดิฉันขอโทษค่ะดิฉันไม่รู้ว่าเป็นลูกเจ้าของสายการบินใช่ไหม หญิงสาวพูดต่อให้จบ เสียงเธอชัดแต่ไม่ต้องตะโกน มันเฉียบคมพอจะทำให้ทุกคนรอบข้างหยุดหายใจ กัปตันยืนมองลูกสาวนิ่งๆ ราวกับเข้าใจทุกอย่างโดยไม่ต้องพูด เขาหันไปมองแอร์โฮสเตส ในสายการบินของฉันไม่มีใครควรดูถูกผู้โดยสาร น้ำเสียงทุ้มต่ำแต่หนักแน่น หญิงสาวสูดลมหายใจลึก กลิ่นน้ำหอมจางๆผสมกับกลิ่นโลหะของสนามบิน เธอก้าวเดินขึ้นเครื่องอย่างสง่างาม ราวกับราชินีที่เดินผ่านประตูวัง ทุกสายตาจ้องตาม เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง บางคนกระซิบว่าลูกสาวเจ้าของจริงๆเหรอ บางคนเพียงส่ายหน้ารู้ว่าตัวเองไม่กล้าแม้แต่จะสบตา แอร์โฮสเตสยังคงยืนอยู่ที่เดิม เหงื่อเย็นซึมออกจากขมับ เธอมองไปทางทางเดินขึ้นเครื่อง ที่หญิงสาวคนนั้นหายลับไปในแสงสีทองของเกต เธออยากจะหนีแต่ขากลับหนักเหมือนมีหินถ่วง เสียงหัวใจเต้นดังจนแทบกลบเสียงผู้โดยสารอื่น ภาพใบหน้าของหญิงสาวยังติดตา รอยยิ้มเย็นๆนั้นเหมือนจะตามหลอกหลอน พนักงานอีกคนเดินเข้ามากระซิบเบาๆ เธอรู้ไหมใครเธอคือใครจริงๆ แอร์โฮสเตสเงยหน้าช้าๆดวงตาเต็มไปด้วยความกลัว รู้แล้วและฉันคงไม่มีวันลืม บนเครื่องบินหญิงสาวนั่งลงที่ชั้นธุรกิจ เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง แสงอาทิตย์สะท้อนปีกเครื่องบินระยิบระยับ ริมฝีปากยกขึ้นนิดๆเหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่าง ในมือของเธอมีโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง ข้อความจากคุณพ่อปรากฏขึ้น พ่อเห็นทุกอย่างแล้วหนูอยากให้จัดการยังไงดี เธอแตะหน้าจอเบาๆก่อนพิมพ์ตอบกลับ ไม่ต้องทำอะไรค่ะแค่ให้เธอได้เรียนรู้เองก็พอ แต่ในแววตานั้น ไม่มีความเมตตาเหลืออยู่เลย มีเพียงเงาแห่งความเย็นชา และความลับบางอย่างที่ยังซ่อนอยู่ลึกในใจเธอ เสียงเครื่องยนต์เริ่มคำรามต่ำ ร่างของเครื่องบินเคลื่อนช้าๆออกจากเกต หญิงสาวพิงพนักเบาะ แสงอาทิตย์อาบใบหน้าของเธอด้วยสีทองอบอุ่น แต่ในใจกลับเย็นเยียบเหมือนน้ำแข็ง เธอมองพนักงานต้อนรับอีกคนที่เดินเข้ามา หญิงวัยกลางคนยิ้มสุภาพและพูดเบาๆ คุณหนูสะดวกไหมคะต้องการดื่มอะไรไหม หญิงสาวพยักหน้าเบาๆ ขอน้ำเย็นค่ะ เสียงแก้วกระทบกันเบาๆ หยดน้ำเกาะรอบขอบแก้วแวววับในแสงไฟ เธอจิบช้าๆแล้ววางลงบนโต๊ะ สายตายังคงจับจ้องไปยังเมฆขาวนอกหน้าต่าง แต่ในหัวกลับลอยวนด้วยภาพเมื่อครู่ เสียงแอร์โฮสเตสที่พูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา รอยยิ้มที่มีแววดูถูก และดวงตาที่มองเธอเหมือนไม่มีค่า มันไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอเจอแบบนั้น ไม่ใช่ครั้งแรกที่คนตัดสินจากภายนอก แต่ครั้งนี้มันต่างออกไป เพราะครั้งนี้เธอมีอำนาจที่จะทำให้คนเหล่านั้นจำ เครื่องบินทะยานขึ้นเหนือเมฆ แรงสั่นสะเทือนเบาๆทำให้ถ้วยน้ำไหว เธอยกโทรศัพท์ขึ้นอีกครั้ง เปิดแอปข้อความภายในของสายการบิน รายชื่อพนักงานปรากฏขึ้น รวมถึงชื่อของแอร์โฮสเตสคณิตา เธอเลื่อนนิ้วช้าๆเหมือนกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่าง แสงจากหน้าจอสะท้อนในดวงตาเย็นเฉียบ แต่แล้ว เธอวางโทรศัพท์ลง สายตาเหม่อมองไปข้างหน้า การลงโทษบางอย่างมันไม่จำเป็นต้องสั่ง เธอพึมพำเบาๆ ด้านล่างเครื่องบินแล่นผ่านกลุ่มเมฆสีขาวหนา ราวกับกำลังกลืนความลับบางอย่างไว้ในนั้น ในขณะเดียวกันที่เกตเดิมในสนามบิน แอร์โฮสเตสคณิตายังคงยืนนิ่ง หัวหน้าแผนกเรียกเธอเข้าหลังห้อง เสียงปิดประตูดัง ปัง ดังสะท้อน รู้ไหมว่าเมื่อกี้เธอทำอะไรลงไป น้ำเสียงของหัวหน้าหนักแน่นแต่เยือกเย็น คณิตาก้มหน้ามือกำแน่น ดิฉันไม่รู้ว่าเธอเป็น ไม่รู้ไม่ใช่ข้ออ้าง หัวหน้าพูดแทรกทันที ผู้โดยสารทุกคนสมควรได้รับความเคารพ โดยเฉพาะลูกสาวของเจ้าของสายการบิน คณิตากลืนน้ำลายฝืดคอ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา ดิฉันขอโอกาสอีกครั้งได้ไหมคะ เสียงสั่นจนแทบฟังไม่ชัด หัวหน้าเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดเบาๆ มันไม่ใช่ฉันที่ตัดสินใจ คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดกลางอก คณิตารู้ทันทีว่าชะตาของเธอแขวนอยู่บนเส้นด้าย เธอหันไปมองกระจกใสข้างห้อง เงาสะท้อนของตัวเองดูอ่อนแรงและซีดจาง ในดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม ทำไมเพียงเพราะเธอดูธรรมดา บนเครื่องบินเสียงกัปตันดังผ่านลำโพง ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกบินกับเรา หญิงสาวยิ้มบางๆ สายตาเธอไม่อยู่ที่วิวอีกต่อไป แต่จ้องไปข้างหน้าเหมือนเห็นอนาคตของใครบางคนพังทลาย มือของเธอลูบไปที่สร้อยข้อมือเงิน ของขวัญจากแม่ที่เคยบอกว่า อย่าตัดสินใครจากสิ่งที่ตาเห็น เธอหลับตาเบาๆ แต่ในหัวกลับมีเสียงกระซิบดังขึ้น เสียงของแอร์โฮสเตสคณิตา เสียงที่เต็มไปด้วยความดูถูกนั้นยังไม่จางหาย และในความเงียบของท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเมฆ เธอเริ่มคิดว่า บางทีบทเรียนที่ดีที่สุด อาจยังไม่จบแค่ตรงนั้น เสียงเครื่องยนต์ยังคงก้องอยู่ใต้พื้นเครื่อง หญิงสาวเปิดตาขึ้นช้าๆ แสงอาทิตย์สะท้อนผ่านเมฆบางสีขาวนวล ราวกับฟ้ากำลังยิ้มให้เธอแต่ในใจเธอกลับรู้สึกหนาว เธอหยิบสมุดบันทึกเล่มเล็กจากกระเป๋าถือ ปกหนังสีน้ำตาลที่ขอบเริ่มซีดจากการใช้งานบ่อย หน้าแรกมีลายมือของพ่อเขียนไว้ อย่าลืมว่าคนที่ดูเล็กที่สุดในห้องบางครั้งคือคนที่มีอำนาจที่สุด เธอมองประโยคนั้นอยู่นาน แล้วเขียนต่อด้วยลายมือเรียบสงบ วันนี้ฉันได้เห็นอีกครั้งว่าความหยิ่งสามารถทำลายชีวิตได้เร็วเพียงใด เสียงพนักงานประกาศในเครื่องดังแผ่ว เราจะเสิร์ฟอาหารกลางวันในอีก15 นาทีค่ะ หญิงสาวพยักหน้าเบาๆ สายตายังคงมองออกไปไกลสุดขอบฟ้า แต่ข้างในหัวเธอกลับคิดถึงคณิตา ภาพใบหน้าซีดเผือดนั้นยังชัดเจน เสียงขอโทษที่สั่นเหมือนเด็กกำลังร้องไห้ในใจ มันไม่ใช่แค่ความอับอาย แต่มันคือความกลัวที่เกิดจากการลืมว่าคนทุกคนเท่ากัน หญิงสาวถอนหายใจ แต่รอยยิ้มกลับปรากฏขึ้นจางๆบนริมฝีปาก เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นอีกครั้ง เข้าแอปพนักงานภายในของสายการบิน นิ้วเธอแตะชื่อคณิตา อย่างช้าๆ มีตัวเลือกสองอย่างปรากฏขึ้น รายงานเหตุการณ์ และให้โอกาสแก้ไข เธอมองอยู่นานความคิดในหัวตีกันไปมา ความโกรธจางลงเหลือเพียงความสงสาร บางครั้งความอายก็คือการลงโทษที่หนักที่สุดแล้ว เธอคิดก่อนจะเลือกให้โอกาสแก้ไข ทันใดนั้นเสียงข้อความเข้าดังขึ้น เป็นข้อความจากฝ่ายบุคคลของสายการบิน คุณหนูคะมีรายงานเรื่องพฤติกรรมพนักงานท่านหนึ่งต้องการให้เราดำเนินการไหมคะ หญิงสาวพิมพ์ตอบกลับอย่างสั้น ไม่ต้องค่ะให้เธอเรียนรู้เอง เธอวางโทรศัพท์แล้วหันไปมองนอกหน้าต่างอีกครั้ง ท้องฟ้ากว้างใหญ่ไร้ขอบเขต แต่ในใจกลับสงบอย่างประหลาด ขณะเดียวกันที่สำนักงานในสนามบิน คณิตานั่งอยู่ตรงเก้าอี้ในห้องประชุมเล็ก แสงไฟสีขาวเหนือหัวเย็นเยียบ หัวหน้าแผนกนั่งอยู่ตรงข้ามมือถือเอกสารบางอย่าง คุณจะถูกส่งไปฝึกอบรมพิเศษเป็นเวลา3 เดือน คณิตาเงยหน้าช้าๆดวงตาเบิกกว้าง ดิฉันยังไม่ถูกไล่ออกใช่ไหมคะ หัวหน้าพยักหน้า ไม่มีคนสั่งให้เก็บคุณไว้ คณิตานิ่งงัน เสียงในหัวเธอว่างเปล่าไปชั่วขณะ จากนั้นความรู้สึกแปลกประหลาดก็เริ่มไหลเข้ามา ทั้งโล่งอกทั้งอายทั้งสำนึกผิด เธอคิดถึงดวงตาของหญิงสาวคนนั้น แววตาที่เย็นเฉียบแต่กลับมีเมตตาในส่วนลึก เธอไม่เข้าใจว่าทำไมถึงยังได้รับโอกาส ทั้งที่เธอควรถูกลงโทษ หัวหน้ามองเธอแล้วพูดช้าๆ บางทีคนที่ให้โอกาสคุณเขาอยากให้คุณเปลี่ยน คณิตาเม้มปากแน่น น้ำตาเริ่มคลอเบ้าโดยไม่รู้ตัว เธอพยักหน้าช้าๆแล้วเอ่ยเบาๆ ดิฉันจะไม่ลืมสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เลยค่ะ ด้านบนเครื่องบินยังคงลอยอยู่เหนือก้อนเมฆ หญิงสาวมองลงไปยังโลกด้านล่าง ทุกสิ่งดูเล็กจิ๋วไร้ความหมาย แต่เธอกลับรู้ว่าการให้อภัยบางครั้งยิ่งใหญ่กว่าการเอาคืน เธอปิดสมุดบันทึกวางไว้บนตัก ดวงตาเต็มไปด้วยความสงบ แต่ในความสงบนั้นมีแสงบางอย่างแฝงอยู่ แสงของอำนาจที่มาพร้อมหัวใจที่อ่อนโยน ไม่นานเครื่องบินเริ่มลดระดับ เสียงสัญญาณเตือนเบาๆดังขึ้น พนักงานต้อนรับประกาศให้ผู้โดยสารรัดเข็มขัด หญิงสาวเงยหน้ามองแสงไฟเหนือศีรษะ แล้วกระซิบกับตัวเองเบาๆ บางทีนี่อาจไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนใครบางคน และเมื่อเครื่องบินแตะพื้นอย่างนุ่มนวล เสียงล้อเสียดสีกับรันเวย์ดังขึ้น หญิงสาวหลับตา พร้อมรอยยิ้มที่ไม่มีใครเห็น รอยยิ้มของคนที่ได้สอนบทเรียนโดยไม่ต้องพูดแม้แต่คำเดียว ผู้โดยสารทยอยลุกออกจากที่นั่ง เสียงเปิดช่องเก็บสัมภาระดังขึ้นทั่วห้องโดยสาร หญิงสาวยังคงนั่งนิ่งรอจนทุกคนเดินออกไปเกือบหมด เธอหันไปมองทางเดินแคบๆด้านหน้า แสงจากประตูเครื่องบินส่องลอดเข้ามา อากาศอุ่นปะทะใบหน้าพร้อมกลิ่นลมจากรันเวย์ พนักงานต้อนรับหญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ ใบหน้าคุ้นเคยแต่ไม่ใช่คนเดิมที่ดูถูกเธอ ขอบคุณที่ใช้บริการนะคะคุณหนู น้ำเสียงสุภาพแต่แฝงความเคารพ หญิงสาวยิ้มบางๆ ขอบคุณค่ะฝากบอกคุณคณิตาด้วยนะคะ ว่าให้ตั้งใจฝึกให้ดีฉันจะรอดู พนักงานพยักหน้า ดวงตาเต็มไปด้วยความเข้าใจและความเกรงใจ ข้าฉันจะบอกให้แน่นอน หญิงสาวลุกขึ้นหยิบกระเป๋าเล็กของตัวเอง ก้าวช้าๆออกจากเครื่องบิน ลมภายนอกพัดเบาๆพาเส้นผมของเธอปลิว เธอมองท้องฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนสีจากทองเป็นส้ม โลกใบนี้ไม่จำเป็นต้องสอนด้วยคำพูดเสมอไป เธอพูดกับตัวเองเบาๆแล้วหัวเราะในลำคอ ระหว่างเดินผ่านประตูเชื่อมสนามบิน เธอเห็นกัปตันพ่อของเธอยืนรออยู่ หนูทำถูกแล้ว เขาพูดพร้อมยิ้มอย่างภูมิใจ บางครั้งการให้อภัยคือบทเรียนที่แรงที่สุด หญิงสาวพยักหน้า ใช่ค่ะพ่อหนูแค่อยากให้เธอรู้ว่า ความสุภาพไม่ใช่เรื่องของยศหรือเงิน แต่มันคือสิ่งที่สะท้อนว่าเราเป็นคนแบบไหนจริงๆ กัปตันหัวเราะเบาๆ ลูกพ่อโตขึ้นเยอะเลยนะ ทั้งสองเดินเคียงกันไปท่ามกลางแสงเย็นของบ่าย เสียงเครื่องบินลำใหม่ดังขึ้นจากรันเวย์ด้านหลัง หญิงสาวหันกลับไปมองเพียงชั่วครู่ ก่อนจะยิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสงบ และการยอมรับว่า บางครั้งบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เริ่มต้นจากคำพูดที่ไม่ควรถูกพูดออกมาเลย เสียงเครื่องบินลำถัดไปทะยานขึ้นสู่ฟ้า และเธอก็รู้ว่าเรื่องราววันนี้ จะกลายเป็นความทรงจำที่สอนคนสองคนให้เปลี่ยนไป ตลอดกาล